เรามั่นใจครับที่จะให้ลูกของเราเข้ามาเรียนที่โคเซ็น KMUTT ครับ
ที่นี่มีศักยภาพและพร้อมที่จะพัฒนาให้ลูกของคุณแม่เนี่ยถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ค่ะ
โคเซนตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเหมือนผมครับ
ผมมั่นใจว่าโคเซนให้สิ่งที่ผมต้องการได้ครับ
ก้องการวชิระพนังนะครับ ผู้อำนวยการโคเซน มจธครับ เราไม่ใช่แค่กำลังปั๊มวิศวกรออกไปตาม pattern ที่เราต้องการ แต่เรากำลังสร้างคนหนึ่งคนที่จะเป็นบุคลากรที่สำคัญของโลกใบนี้ของประเทศใบนี้ ที่จะช่วยพัฒนาประเทศแล้วก็โลกได้ในวันในอนาคตครับ
Agriculture Engineering เนี่ยเป็นสาขาที่เราอยากจะสร้างวิศวกรนะครับที่เข้าไปดูแลระบบการเกษตร ตั้งแต่ดินน้ำปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ แล้วก็เก็บเกี่ยว Marketing ครบทั้งกระบวนการเกษตรเลยครับ
เป็นอาจารย์ Automation Engineering ครับ หลักๆเนี่ยมันรวมวิศวกรรมสองศาสตร์เข้าด้วยกัน ก็คือวิศวกรรมระบบควบคุม แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศ ทีเนี้ย merge สองอย่างเข้าไว้ด้วยกันเพื่อสร้างระบบบางอย่างที่มันทำงานได้อัตโนมัติ
สำหรับสาขา Bioengineering นะคะ เราจะเรียนนะคะเกี่ยวกับกระบวนการทางชีวภาพ เราจะนำกระบวนการทางทางชีวภาพนะคะ มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพ ที่เนี่ยเราจะให้เด็กเรียน lab ค่อนข้างเข้มข้นนะคะแล้วก็เริ่มที่จะนำ lab อันเนี้ยเข้าไปสู่อุตสาหกรรมจริง เพื่อเห็นภาพมากยิ่งขึ้น
ในส่วนของที่ผมรับผิดชอบเนี่ยมีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านการแข่งขันทางด้าน robot นะครับการเขียนโปรแกรม เราก็มุ่งเน้นไปที่ระบบอัตโนมัติเป็นหลักครับแล้วก็มีใน part ของ bio ด้วยในส่วนของเคมี แล้วก็วิชาพื้นฐานทั่วไปอะไรเงี้ยครับเพราะเรามองว่าการแข่งขันเนี่ยคือการแชร์ความรู้กันมากกว่าที่จะแข่งขันกันจริง ๆ
ผมมาที่นี่เพราะว่าผมสนใจด้านพวกวิศวกรรมพวกพวกระบบ automation นะครับที่นี่ผมเห็นว่ามันเป็นแบบการเรียนการเรียนรูปแบบใหม่ๆผมชอบลองอะไรใหม่ๆครับ
โฮเซนเหมือนเรียนเฉพาะทางจริงๆอะค่ะเหมือนต้องมีความตั้งใจมาเรียน เหมือนกับว่าเขาพยายามให้เราเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่การจำอะค่ะพอมันเข้าใจไปเรื่อยๆพอทำข้อสอบมันก็จะต่อไปได้เรื่อยๆเองอะค่ะ
เพื่อนจะค่อนข้างตั้งใจเรียนค่ะทำให้เรามี passion ในการทำงานไปด้วยหอพักเนี่ยใหม่มากๆ มีทุกอย่างดีมากๆ Fab Lab ที่เนี่ยเนี่ยใหญ่มากๆ อุปกรณ์เยอะแล้วก็ครบมากๆค่ะ มันจะทำให้เราได้อยู่กับคนดีๆ แวดล้อมด้วยคนเก่งๆแล้วทำให้เราได้พัฒนาศักยภาพตัวเองไปได้ค่ะ
ที่เนี่ยนะคะก็จะมีคุณครูนะคะเราเป็นครูผู้เชี่ยวชาญนะคะทั้งครูไทยแล้วก็มีครูญี่ปุ่นด้วยนะซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นต้นแบบของประเทศเทคโนโลยี
การเรียนการสอนของโคเซนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของภาคปฏิบัติมากกว่า แล้วก็เรื่องของการคิดการวิเคราะห์ความสร้างสรรค์มากกว่าที่จะเน้นในเรื่องของภาคทฤษฎี บุคลากรของโรงเรียนของโคเซนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผอ.
อาจารย์ทั้งอาจารย์ไทยและอาจารย์ญี่ปุ่นเนี่ยชัดเจนมากว่าอาจารย์เขาใส่ใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนทุกอย่างทฤษฎีการใช้ชีวิตร่วมกันพอลูกได้เข้ามาเริ่มเรียนแล้วเหมือนเล่าให้ฟังเลยว่าเอ้ยเขาได้พบอะไรบ้างกับทางโรงเรียนทำให้รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเอ้ยอันเนี้ยใช่แล้ว
น้องเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น การจัดระเบียบความคิด เรียบเรียงความคิด แล้วก็ลำดับขั้นตอนในการทำงานมากขึ้น
ความรับผิดชอบของเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนไปคือจากรู้จักรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นในเรื่องของการช่วยเหลือก็เช่นกันเขาพัฒนาตัวเนี้ยมาค่อนข้างดีขึ้นครับผม
เราคาดหวังให้นักเรียนที่จบจากเราไปเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เพียงแต่บ่นถึงเรื่องปัญหานี้ แต่เป็นคนที่จะลงมือแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ประเทศชาติ ตอบโจทย์การแก้ปัญหาในสังคมเราทำให้ประเทศเราเป็นประเทศที่น่าอยู่มากขึ้นครับ
ถ้าเกิดน้องน้องสนใจเรื่องหุ่นยนต์ เรื่อง automation เรื่อง engineering อยากสร้างอะไรต่างๆ อะไรทำใหม่ๆครับโคเซนก็เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยครับ
มาเป็นเพื่อนกับพวกเรานะคะ แล้วก็มาใช้ชีวิตด้วยกันค่ะ